รอเธอมานาน จนข้าวสารขึ้นรา รอจนปีกว่า ไม่เห็นหน้า มาเยือน ทักไลน์ไปหา ก็ตอบช้า แรมเดือน เธอทำแช่เชือน โทรไปไม่รับสาย รักเขาข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวคอยฝน ยืนต้นเฉาหม่น อีกไม่นานก็ตาย หัวใจของฉัน บัดนี้ปานเม็ดทราย รวนปนกระจาย ปลูกอะไร ไม่งอก จะรออีกสองสามเดือน สัญญาคอยเตือน น้ำใจสาวชาวบ้านนอก คนเกิดปีขาล มาผ่านเจอคนปีวอก ลงน้ำคำกลิ้งกรอก เล่รักกำมะลอ หนึ่งปีเฝ้ารอจนเรือนหอปลวกกิน ความหวังพังสิ้น หรือไม่ถวายหลวงพ่อ หลบหน้าลาที อายพระชีจริงหนอ สาวหลอกให้รอ เรือนหอพัง ยังไม่มา